ผมใช้กระโปรงตัวนั้น
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
คนสิสับหัวยังรอดมา นี่แหละ อยู่ฝั่งคนเหมือนมัน
พ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพิ่น ช่างเพิ่นสิขึ้นทาสีเนาะ ทาสีเฮือน ทาสีสีหน้าเฮือนให้เฮา มื้อนี้คือสิสำเร็จอยู่เพิ่นว่า พู้นเอาหางขึ้นแล้ว
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง แตกย้อนมึงตอกนั่นแหละ ขอบใส่ เอาเบิ่ง
ผู้ขึ้นก็ขึ้น ผู้ฮ้องก็คือฮ้องอยู่
โอ้ย บอกให้เอาขึ้นมาแล้วมาฮ้อง
โอ้ยเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
แน่ มันยังไปเอาบล็อกอยู่ แข็งเฮ้ย ตัวแตกตัวนี้
เอาก็ว่าอยู่เดี๋ยว สูงนี่มันเสียวได้ เออ แม่น
ผู้อยู่สูงก็สูง ผู้อยู่ลุ่มติ
ถอยเลย
ปัดแปงอยู่ พี่น้องเอ๋ย โอ้ ผู้อยู่เทิงติเสียว <laughs> แน่นอนบ่มากแม่นี่
แล้วนะ ใส่เลย
ยังบ่สกอตเทป สกอตเทป สกอตตู้ ยังเกาะหนึ่งบ่
เฮ้
เพิ่นสิขึ้นไปเก็บสีแถวซอกแถวแคมไม้มอบมันเด้ เพิ่นทายังบ่แล้ว
แล้วออกอันนี้ลุง ออกเลขหน้า แล้วมันออก 6 โมง
แกไปติดใหม่นะ
แต่มันมีแต่อะไร
แต่
แต่ <laughs> เฮาสิง้ออยู่แล้วมาแว่บ้านนี่
เฮาคือกัน
เฮาย่านเราซนอันนี้เขาพูดเราขี่เขามาเฉยลอมน้อยๆนี่นะ <laughs> นี่ โอ้เก่งขนาดวะ
คันขี่รถน่ะเซียน
บ่ คันย่างน่ะล้ม
เฮ้ยพร พร
ขนาดเมา
เนี่ย
เดี๋ยวมาเบิ่งกล้องไง
ขี่รถบ่ได้
เดี๋ยวฮอดเมียน้อยกึกไง
<laughs>
อย่าได้ไหน
ใส่อีโม่งก็เจ้าบ่จื้อดอก
คนเฮ็ดงานนี่เนาะ
เออโอ้ยบวกงานได้บ่ว่าทาสีอยู่
เพิ่น
เออ
ติดไม้แนบ
เฮ้ยเฮ้ย
ติดแผ่นอันนี้ก่อนเนาะยันสีเปื้อน
เลี้ยวมาเบิ่งแหน่
เป็นสร้างฮับเมา
สร้างหับเมา
ว่ามันบ่ได้น่าเกลียดได้
เออ
ทำงานสุจริต
กลับไปผู้กัน ง่วยออกแบบคือเก่าได้เลยแล้ว
หาทีมงานและแหลมเจ้าก็ได้ไปพู หาลูกน้อง
มันต้องได้เฮ็ดเบิดคู่อาชีพคนน่ะ
ติดก่อนอยากทาสีโอ้ยบ่ได้ซอยดอกบ่าวเอ้ย สลอยมาส่งฮอดเฮือนหักบ่ได้ซอยเพิ่น
เออ คันเบิ่งกล้องได้นี่พอเบิ่งอยู่แต่ว่าเจอกระเทยลุมมือน่ะเต้นบ่ไหวอ่ะ
ไปเฮ็ดงานนะ
โอ้ย
นี่เพิ่นเก็บแล้วแล้ว
ห้วยน้ำพายเพิ่นตุลุ บ่เจ็บดอก บ่เจ็บแล้วมือ พอตื่นมามื้อเช้า
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเอื้อยใจดีเด้อเอื้อย ขอบคุณหลายๆเอื้อย ที่เพิ่นซอยเฮาเมตตาเฮาเนาะ เพิ่นก็ซอยเฮามา หลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังนี้ ตั้งแต่เริ่ม ฉาบเริ่มโบก เทแล้วก็ปูกระเบื้อง ใส่ประตูหน้าต่าง จนฮอดซุมื้อนี้ ได้อ้าย ผ้าเต็บนะ โดยที่เฮาไปซื้ออ้าย ยังบ่หรือเบิด เฮามาสองก่อวานนี่
มันติดหลายเลยมัน
อืม
ประตูบ่เยี่ยม
เออเดี๋ยวเฮาไปซื้อให้
ร้อยเช้า
เรื่องหนึ่งระดับต้น
เจ้ยเด้อ นี่บอก
เออ
เจ้ย
เจอทางเดียว
เพิ่นเก็บสีแล้วตอนนี้ สีขาวทาใส่เนาะ ใครอยู่ตัวนี้สีเขียวบ่ค่อยเข้มปานใดเนาะบ่คือตัวสีหน้าทางหน้าเฮือน ทางหน้าเฮือนที่สีเขียวเข้ม ไอ้สิงทาเท่าใดรอบจังได้ออกสีขาว
ไปเป็นแบบชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงถึงไหนการไปเยือนนะ
เออพูดแหละ
เออแม่นเนาะ
เยือน เยือนไปหาขี้หาเยี่ยวนั่น
น้อยนึงบ่
มันก็ได้เออ
ถือว่าธรรมดาแบบนั้น
ได้
แม่นแต่ว่า
<laughs> บ่ไอ้สัก
ฮะ
ขะเยื่องบ่ธรรมดา
ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหรือ2
ไป
ชั่วโมง
แต่ยังหนูยังเขียนยัง
หาอยู่หากิน
เออ
กบเนาะ
อันนี้นี่เฮาไปลงไปพายนี่
<laughs> เออ
พายแล้วก็มาหมดได้นี่
เออได้อันไหนเรื่องธรรมดา
ได้อยู่
เยือนน้ำมงอยู่มงนอนเอา
เออได้
ได้อยู่
นะมันก็ใช้ได้
บ่ต้องใช้ท่านดอกขนาดนั้นเอาตัวนี้ฉาก
ขะเยื่องบ่ธรรมดานะ
ถ้ามันบ่ได้ก็เสียบปั๊บเลยไผ่ผ้ามี
อืม
นะมันก็ได้แต่ว่า
เอาเงี้ยขี้ยังเหี่ยวอ่ะได้อยู่
โอ้ย ไม่งอดเด้มาตอดครบงวดนี้เด้ไผ่แป๊บไม่ไผ่
แกบ่รู้ แกได้บ่
ควักเลยบ่
มันคือ ขี่นกเอี้ยงแท้ แก้มได้ คือจะเอาออกโลด มันติดแต่ก่อนแล้ว แขน
ก่อนแล้ว
โอ้
ออกหมดแล้ว
แต่ก่อนพุ่น
บ่อึดนะ
แพ้เตอร์บ่อึดเลย
มันหลาย
แล้วก็บังไว้บ่ต่อเลยเงี้ยบ่เห็น แบบนั้นแหละมันสิเป็นนั่น
ลาวเฮานี่เขาบ่ให้ข้าว
ถือว่าเฮาลงไปมันก็
หาข้าวสู่เพิ่นกินพี่น้องบัดนี้
เสียเพื่อว่า ประเทศเฮาเอง ศักดิ์ศรี
มีปนปลาโอ้ยแมงวัน
ฝากโทษนะ
อืม
เรื่องภายในเขา
อืม
แล้วก็ลาบซีนพี่น้อง
ลาบงัว
ลาบงัวคั่วไก่ <laughs> ลาบงัวคั่วไก่
มา
มีงานผูกแขน
มาพี่น้องมา
ครอบครัวมัน
เพิ่นห่อให้ตั้งแต่ มื้อเช้าแล้วพี่น้องไปงานเพิ่นห่อให้ อาหารเพิ่นเหลือหลายว่าซั่น
กรณีประเภทนี้กินดอกของควันเนาะก็ได้อยู่งานนั้นงานนี้ก็ธรรมดา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน สุขุสุคน
วัฒนธรรมของไผของมัน
แซ่บ
แต่ก็ได้
มีบักถั่วนำ
เหตุการณ์ก็เป็นบางเหตุการณ์ว่านะ
ผักกะเดาพร้อมกินกับป่นปลาพี่น้องคักคักคัก
เขาสิเอาไปลงอย่างเดียวก็ห่วยบ่ไหวคือกันคือว่าแหละ เนี่ยมันบ่อันนั้นก็คักไหน
กระเดากับป่นปลาแซ่บแน่นอน
แต่ตายโควิดเรามันยังบ่ตาย
แต่พี่ของเราเขาเนี่ยบ่อยากให้เฮ็ดหยังบ่ได้ ไอ้แล้วเขายังบ่ได้ปล่อยข่าวมีแต่ภาพอยู่จึ้งอยู่
เออมัน
ที่น้ำน้อยตัวแตกไผสิรู้จักข่าวก็นี่อยู่หั่นแหละเว้า หักบ่ให้
บ่
เมื่อโชว์
มันเป็นของ
ดองไปอีกพี่มื้ออื่น
ดอก มันดื้อกระดอก เขาบ่ได้ว่าดอก
เขาจ้าง
เขาจ้างให้เขาไปล้างถ้วย
ล่างถ้วย
อืม
เขา
หกคน
หกคน
เพิ่นทาสีทางนี้แล้วสิแล้วแล้วล่ะบัดผู้ใดเท่าไรก็ผู้ละพันผู้
โอ้ย
ปาดโธ่
เขามีแต่จ้างกับจ้าง
เขาบ่เอาคนเพิ่มบ่เนาะ
เขาในดอก
เฮาก็สิไปคือกันนะเนี่ยนะ
นึ่งข้าวกับล้างถ้วย
นึ่งข้าวกับล้างถ้วย
ตัวไหนน่ะ
ว่าเข้าไปน้ำเนี่ย
งานละพันนะ
เขาจ้างอีหลีได้ทางน่ะ
เขาต้องหันได้วางหัน
เขาในดองโต๊ะนั้นรับ
งานละพันติ
งานละพัน
ปัดเฮือนปัดซานเขา
สองมื้อ จ้าง ผู้พันกะ
สองมื้อบ่พี่ มือ 500 ก็เอาแล้ว
มื้ออื่นนี้
หาใช้ได้
บ่หนักปานใดดอกมื้ออื่นนี่
มื้อก็แรกเลิกดองเขาก็เลิกอันนั้น
เฒ่าแม่เพิ่นแกะมะขามพี่น้อง
มื้อหนึ่งกับครึ่งนะ
แกะมะขามสุก
เกี่ยวกับสุกหนึ่งไว้ สวัสดีพี่น้อง แกะมะขาม
ไว้ใส่
แต่ต้มนั่นต้ม
ต้มนั่นต้มนี่หรือว่า
เหี่ยวเหี่ยวพี่น้องเอ้ย
ขามหมากขะหลอกขะแหละ
หรือว่าใส่อัน
เป็นแมงพร้อมอีก
อันนั้นก็ได้
ไผ่เอามาให้
เมียเคยปลอมเอามาให้พี่น้องเอ้ย
ก็สิมานึ่ง
เพิ่นเอามาแต่นาเพิ่น
มันบ่ใหญ่นะเด้
เออ มะขามบ่ใหญ่เขาก็ได้
ขามเหี่ยวเหี่ยว
ตัวหมากใหญ่
เบิ่งแน่นี่มันบ่ได้นำแนวนี้แล้วนี่
ถิ่มเขาได้หมากนะกู
ตัวหมากใหญ่นะมันบ่เป็นบ่ฮู้ว่ามันเข้าไปแล้ว ตาย
ก็บ่อยากตกปานใดมัน
ตกดอก
ตะปูบ่มีเด้
ไก่คือเจ้าเนาะ
มันเป็นตัวเหี่ยวตัวแห้งนี่แหละกระปา
เบิดบ่ตะปูหรือจังได๋ คือสิแล้วสร้างเพิ่นว่ามื้อนี้
บ่มีหม่องจับบ่ เด้เจ้าส่องเบิ่งหันฮูเก่ามาเนี่ย อยู่ในนี่ นี่ช่องลมน้อย ช่องลม ช่องลม ในแขนนี่
พี่เชิงอันนี้ได กลางเลยแหลม กลาง เชิงกลางเลย
ช่องลม เห็นบ่ฮูน็อตเก่ามัน
ฮูกลางเลย เออ นั่นแล้ว ช่องตัวนั้นแหละ มีบ่ฮูเก่ามัน
เห็นบ่ฮูน็อตเก่ามัน
เห็นบ่ เจ้าผู้มักฮูเก่านะ <laughs> เห็นบ่ <laughs> เพิ่นติดกระจกนูนให้ใหม่ เพราะว่าคันสิทาสีตอนนั้น คันบ่เอาออกมันสิทา มันสิเป็นสีขาวเด้ เพิ่นก็เลยใส่ให้ใหม่เนาะ
จับดีๆ ได้
หันออกแล้วก็
ไปใส่เนาะ
เอาเข้าใหม่ สิแล้วแล้วบาดนี้ แสงสะท้อน
แสงสะท้อน เขาใส่อยู่มุม หัวมุม
เอาลบลบ
บ่ได้จับมันพ้นเนี่ย ว้าย
เรียบร้อย ฮะ ใส่ต่ำมุ้ยบนติดเด้ ก็เลยติดอยู่พุ่น หม่องเสาแล้วบ่
เอาซ้ำเรื่องสีซ้ำหนึ่งแสงสะท้อนแบบว่า ข้างยังกับมันแผ่นสีเดียวสีดีแบบ
อืม
ตัวนี้ตัวเดียวนี่แก้เคล็ดได้
ตัวเดียวแก้เคล็ดได้เด้ เอา เพิ่นสิว่าแนวใดบาดนี้ ราคงราคา ค่าเพิ่นเก็บเพิ่นเมี้ยนให้
คือป้ายรถไถเฮาเด้ สีแดงๆ มันยอบ
อืม ใช้ไอ้เล็กเด้ มาว่าราคงราคาเด้อบาดนี้ ฮะ
ใส่กับเหล็ก
เอาเลย
เว้ากับเหล็กเด้
ต้อง
เหล็กเป็นผู้เว้ากันไว้กับตัวเฮาสิรู้จัก
เอ้า
กับตัวเว้ากัน
<laughs> ไอ้เหล็กเป็นผู้รับงานบ่
เออ
ต้องเว้ากับเหล็กโลด
เว้ากับเหล็กแหละ
เอาแหละพี่น้อง บาดนี้
กับเหล็กนะ บ่ได้ฮู้จักนำเด้
เรียบร้อยแล้ว
เออ
เรียบร้อยก็จ่ายเพิ่นแล้ว
เพิ่นย่างเมือเฮือนนี่เลย
พี่น้องเพิ่นมา
เก็บให้เรียบร้อย
แล้วคือเหล้าให้แล้ว อยากกินน้ำ
สีนะ เนี่ย ไอ้สิง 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 หางตัวนี้คือทาบ่ถึงบ่หรือจังได๋ นี่ นี่ ลืมทาว่าซั่น
หางมันออกสีชมพูบ่
โดย <laughs> นี่ยังมีหางหน่อยหนึ่ง สีชมพู ครึ่งหนึ่งบ่ทา ครึ่งหนึ่งบ่ได้ทาเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นมาเก็บใหม่ พี่ๆ ทางเฮาพี่ ยังน้อยเดียวนึงดอก
เออ
เรียบร้อยเพิ่นว่ามื้อนี้ ราคงราคาถ้าเว้ากับไอ้เล็กว่าซั่น ไอ้เล็กเพิ่นยังบ่อยู่ เดี๋ยวเพิ่นเก็บตัวนี้ให้อีก <laughs> เธอ เห็นบุลองโลด
แต่ว่านี่กูบ่จัก อันจับไปเด้
เอามาใหม่ได้นะ
บ่อยู่เนี่ย มาบ่ได้
มาใหม่บ่แหลมหรือแต่บ้าน
เมาเติบแต่วานนี่นะ
มิ่งบ่
เออ มิ่งกว่า
แกะตัวนั้นให้
ของเป็นน้ำอันนี้บ่จักเนาะ ยานี่บ่จัก ฮะ แต่เก่ากินทำนี่บ่ได้เนาะ
ขี้ไว้
เอาใส่อันนั้นเด้
ไอ้เล็ก ราคาว่า
ไล่เบิ่งก่อน
ไล่เบิ่งดู
ลงคงลงค่อยเด้ จักเท่าใดแล้ว ยังบ่ไล่เนาะ
ไล่เบิ่ง
ถังจักถัง เบิดจักถัง
มันไล่เบิ่งถังก่อนเพิ่นว่า
ถังสีจักถัง
ถังตัวนั้นน่ะบ่ได้เจาะเนาะ
เออ บ่ได้เจาะ
หนึ่งถังน้อยน่ะบ่ได้เจาะ
จักถัง
เฮาซื้อมาน่ะสี่ถัง อย่างละสองนะ ภายนอกภายในนะ
เออ และสีห้องพื้นเด้จ้ะ
ห้องพื้นสอง
แล้วเบิดจักถัง
ห้องพื้นนี่เบิดถังปลาย ถังครึ่ง ตัวห้องพื้นนี่ถังครึ่ง ตัวนั้นน่ะสาม
ตัวนั้นสามบ่
ถังน้อยน่ะสาม
เบิดสามเนาะ เบิดสาม
ถามไอ้สิงกับห้วย ผู้ใดหมอเหล็ก ผู้ใดว่าซั่น เพิ่นผู้ฮับงานผู้ใดว่าซั่น
ไล่มันรู้จัก เอา 800
ฮะ
800 นะ แต่ฟังก็สี่บอก
เบิ่งเด้อ ตัวนั้นถังน้อยน่ะสามเนาะ สี่ถังใหญ่ สี่ถังครึ่ง สี่ถังครึ่ง เพราะว่าเฮาซื้อมาหกถังเลยเบิด ยังถังหนึ่งกับครึ่ง ถังใหญ่ สี่ถัง สี่แปด แปดสี่ 32 32 ใส่ครึ่งถัง 400 จากแปดก็เหลือสี่
38 บอก 36 บอก ฮะ
ฮะ
32 แหละ เป็น 36 บอกมัน
เออ เป็น 36 เป็น 3,600 3,600 ไล่อีก ค่าเจ้าเก็บมันแหละ เจ้าเก็บสีมันยิกมันยอกนั่นแหละ <laughs> มันบ่แม่นมันสิทาแต่ผนังเนาะ ให้ทาเพดานอีกนะ เฮาก็บ่อยาก อันนั้นให้ช่างเพิ่นคิดมาโลด ค่าเพิ่นทาเพดอกเพดานเก็บกระยอกกระแยกให้นั่นนะ ทาแต่ผนังกับถัง 800 เออ 36 มีหยังอีก ให้เพิ่นมาว่ามา ว่ามาโลดอ้าย <laughs> ว่ามาโลด
ละใบจักว่าใคร
ฮะ
ตอนกูละใบจักว่าใคร
สี่คน สี่คนหรือห้าคน
สี่คน
โอ้ย ผู้ละใบก็พอแหละ
นั่นแหละ
เออ ก็บ่ได้ว่า เฮาให้ได้อ้ายเอ้ย ผู้ละใบเพิ่นว่า จักมื้ออะไรที่เจ้าเฮ็ดนะ
โอ้ย 5-6 มื้อ
ผู้ 5-6 มื้อพู้น เพิ่น
เบิดมื้อพักบ่ได้ดอก
ช่างเพิ่นก็ขอนำผู้ละใบเพิ่นว่า โอ้
มันช้าแหละ เออ แกะรถปะ
ขอบใจหลายๆ อ้ายเอ้ย เพิ่นขอนำผู้ละพัน เพิ่นว่าปกติน่ะ 3,600 ราคาทาสีน่ะ แต่เพิ่น
เพราะว่ามันอันนั้น
แล้วเพิ่นก็เก็บมายิงมายอกให้เนาะ เพิ่นว่าขอนำผู้ละใบ
เก่าเนาะ
<laughs> งานเก็บหลายเนาะ โดย ตกลง เดี๋ยวให้เพิ่นก่อน ผู้ละใบเพิ่นว่า เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บนึง ไอ้
ขอบใจ
โดย นับเบิ่ง
ดีมีแฮง
โดย
ค้ำให้คูณ
สาธุ
คูณหลังเด้อ
สาธุ นับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่ เออ
โดย <laughs> เออ ขอบใจหลาย
ให้ค้ำให้คูณเด้อ
สาธุ ผู้เฮ็ดก็ให้โชคให้หมานคือกัน ให้ร่ำให้รวย ให้มีงานเฮ็ดตลอดปีตลอดไป บ่ให้ขาดงาน บ่ให้ขาดเงิน ให้เฮงๆ รวยๆ คือกัน สาธุเด้อ ผู้ละ 1,000 เพิ่นว่า ขอบใจหลายๆ อ้ายเอ้ย เพิ่นก็ให้ว่าคุ้มบ่ก็บ่คุ้มแล้ว เราก็ <laughs> เบิ่งเด้อ
ใช้เวลาหลายมื้อ
วันศุกร์เนาะ เจ้าเริ่มเฮ็ดเนาะ วันศุกร์ วันเสาร์ก็ครึ่งมื้อ เสาร์ อาทิตย์บ่ได้มา จันทร์ อังคาร พุธ ห้ามื้อ วันพุธแล้วว่ามื้อนี้ ห้ามื้อเต็มๆ เลย ถืกแค่ผู้ละ 200
เออ วันละ 200
ถืกวันละ 200 เท่านั้นใด เราก็ได้ ขอบใจหลายๆ อ้าย เพิ่นก็สิ คอนตีเจ้าเอาเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนที่ติดตาม เพิ่นเอานำ 4,000 เอื้อย ปกติกะ 3,600 ไล่ค่าอันถังสีนะ เพราะว่าเพิ่นทานะ ถังน้อย ถังห้ามตัวเฮาเอามานั่น สามถัง 3 8 24 แล้วก็ถังใหญ่อีกถังหนึ่ง 4 8 32 สี่ถังเนาะ 4 8 32 3,200 3,200 ใส่ถังอันนี้อีกครึ่งหนึ่งเด้ ทาสี สีขาวนี่อีกครึ่งหนึ่ง เป็น 3,600 3,600 แต่เพิ่นขอเพิ่มเป็น 4,000 ค่าเพิ่นทาอันเพดอกเพดานให้เด้ เพิ่นเก็บอันนี้ให้ เพิ่นขอเพิ่มอีก 400 น้องก็เลยให้เพิ่น โอเค เพิ่นว่า 4,000 เอื้อยเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ สำเร็จไปที่เรียบร้อยบัดนี้ เฮือนของน้องก็ได้ น้องก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันเนาะว่าสิออกมาแบบนี้นะ เฮือนนะ คันบ่ได้เอื้อยเฮานี่ซอยสู้ซอยเหลือมานี่ก็สิบ่ได้ขนาดนี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อ ขอให้เอื้อยแล้วก็ครอบครัวอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
เออ ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้พรลูกสาวเนี่ย
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อลูกเด้อ ให้เจ้าฮั่งเจ้ามี ให้เงินไหลทองนองไหลเข้าแล้ว
ให้เงินไหลนองทองไหลเข้า
นองทองไหลเข้า มื้อละ 7-8 ล้านพุ้นเด้อลูกเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง เอา
สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อ ดีใจอยู่บ่แม่
ดีใจแล้วเฮ้ย
เฮือนออกมาทรงนี่ได้
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
ขอขอบอกขอบใจ ลูกเต้า ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย ให้เฮงเฮง
ดีใจเท่าแม่ว่า บ่คิดว่าสิได้
คิดว่าสิได้
เฮือนงามแนวนี้เพิ่นว่า ทออันเหื่อแฮงของน้องเองนี่ก็คือสิบ่ได้มาขนาดนี้ดอก คัน
บ่แล้วเฮ้ย
เอื้อยบ่ซอยก็ได้
แต่เอื้อยซอยอุดหนุน
มีแต่เอื้อย
อยู่ดีมีแฮง
อุดหนุนซอยส่วนซอยสู้น้องมาเรื่อยๆ เนาะ
ซอยแม่มาเรื่อยๆ ซอยน้องมาเรื่อย
ถ้าแม่น้ำตาสิซึมไปเลยพี่น้อง ดีใจหลาย <laughs> ก็ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละเอื้อย ขอบคุญขอบคุณหลายๆ เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี